สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องพีมกับป๊าป๊านะคะ จะมาสายสระออกันนะคะ ไว้เลย
เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
โอเค นี่คือสระอ
เอางองูมาใส่อ่านว่างอองอ
นี่คือสระอ
เอาขอไข่มาใส่อ่านว่าขออขอ
นี่คือสระอ
เอาชอช้างมาใส่อ่านว่าชออชอ
นี่คือสระอ
เอานอหนูมาใส่ อ่านว่านออนอ
นี่คือสระอ
เอากอไก่มาใส่อ่านว่ากออกอ
นี่คือสระอ
เอามอม้ามาใส่อ่านว่ามออมอ
นี่คือสระอ
เอารอเรือมาใส่อ่านว่าเรืออรอ
นี่คือสระอ
เอาสอเสือมาใส่อ่านว่าสออสอ
นี่คือสระอ
เอาหอหีบมาใส่ อ่านว่าหออหอ
นี่คือสระอ
เอาสอโซ่มาใส่อ่านว่าสอ อสอ
นี่คือสระอ
เอาพอพานมาใส่ อ่านว่าพออพอ
นี่คือสระอ
เอาบอใบไม้มาใส่ อ่านว่าบอบอ
นี่คือสระอ
เอาออ่างมาใส่ อ่านว่าอออ
นี่คือสระอ
เอาทอทหารมาใส่อ่านว่าทออทอ
นี่คือสระอ
เอาคอควายมาใส่อ่านว่าคอคอออคอ
จบแล้ว
จบ สงสารคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายสาระไอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
Merry Christmas ค่ะ
เมรี่คลิปหน้าค่ะ